สามสิ่งที่ไม่มีใครหนีพ้น ฟังไปทำใจสบายๆ ขอให้มีความสุขนะ คุณโยม ในโลกนี้เนี่ยเราหนีอะไรได้หลายอย่างนะ แต่มีสามสิ่งที่ไม่ว่าเราจะหนีไปไหนก็ตามเนี่ยก็ไม่สามารถหนีพ้นนะ รู้ไหมว่าคืออะไร สิ่งที่ทุกคนจะต้องพบเจอด้วยกันทั้งนั้นเนี่ยตามหัวข้อธรรมที่ว่าชราธัมโมหิชรังอนาตีโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา ยังไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนาตีโต เรามีความเจ็บเป็นธรรมดา ยังไม่ล่วงพ้นความเจ็บไปได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนาตีโต เรามีความตายเป็นธรรมดา ยังไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ ความแก่ ความเจ็บ และความตาย สิ่งเหล่านี้แหละ ไม่ว่าจะหญิงหรือชาย จะอายุเท่าไหร่ จะหล่อสวยรวยฉลาดสักปานใดเนี่ย ก็ไม่มีใครหนีพ้นไปได้นะ แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเนี่ย สร้างบารมีมามากมายถึงเพียงนี้เนี่ย พระพุทธองค์ยังต้องเสด็จดับขันธปรินิพพานล่วงไป นับภาษาอะไรกับเราที่เป็นปุถุชนคนธรรมดาทั่วไป ที่จะรอดพ้นจากสิ่งเหล่านี้ไปได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรายังแข็งแรงอยู่เนี่ย เร่งเอาเรี่ยวแรงกำลังที่เรามีเนี่ย สร้างบุญสร้างความดีให้ได้มากๆ เพราะเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ย มันไม่ได้ผ่านไปเปล่าๆนะ มันมีแต่จะนำความแก่ ความเจ็บ และความตายเนี่ยมาให้กับเรา ฝากไว้นะ เวลาที่เหลืออยู่เร่งสร้างความดีให้เต็มที่ เราจะได้ไม่เสียดายเวลาที่ผ่านไปในภายหลัง ครั้งหน้าหลวงพี่มีธรรมะดีๆอะไรมาแบ่งปันเนี่ย ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ เจริญพร